กลางคืนจะยาวนานที่สุดนะครับในซีกโลกเหนือวันนี้จะเป็นวันที่หนาวที่สุดเป็นจุดเริ่มต้นของฤดูหนาวดังนั้นแล้วหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเมื่อทุกท่านใส่บาตรเรียบร้อยแล้ววันรุ่งขึ้นกลางวันจะยาวนานขึ้นเรื่อยๆเป็นนิมิตหมายอันดีว่าชีวิตของทุกท่านหลังจากนี้ในรอบปีก็เหมือนกับสุขสว่างสดใส มากขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน นะครับเปรียบดังโลกในดินแดนไทยของเราเนี่ยนะครับซึ่งก็จะสว่างสดใสกลางวันก็จะยาวนานขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นนิมิตหมายว่าทำบุญร่วมกันวันนี้แล้วหลังจากนี้ชีวิตเราก็จะสุขสดใสและเจริญรุ่งเรือง มากยิ่งขึ้นสืบไปนะครับดังนั้นต้องขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านที่มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยกันในวันนี้กิจกรรมดีๆอย่างนี้ชาวสวนกุหลาบวิทยาลัยยังดำเนินอยู่ทุกวันพฤหัสบดีนะครับหยุดแค่สัปดาห์หน้าซึ่งเป็นสัปดาห์สอบกลางภาคเท่านั้น พฤหัสบดีที่ห้ามกราคมก็จะมีอีกครั้งเป็นการทำบุญใหญ่ปีใหม่แล้วก็จะมีทุกวันพฤหัสบดีจนกว่าจะหมดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับ ปีการศึกษานี้จะยาวไปถึงเดือนกุมภาของปี หกสิบ เลยนะครับ เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชองค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้าผู้ทรงเป็นที่เคารพรักยิ่งของปวงชนชาวไทย และนอกจากเจ้าภาพหลักคือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย หมวดกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มคณะกรรมการนักเรียนรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า และชุมนุมพุทธศาสตร์ชุมนุมยูเนสโกซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในทุกสัปดาห์แล้วเจ้าภาพประจำสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณนะครับนักเรียน นักเรียนม หกศูนย์หก นักเรียนม หนึ่งศูนย์หก นักเรียนชุมนุมภาษาไทยนักเรียนชุมนุมการละครนักเรียนชุมนุมศิลปะวัฒนธรรมนักเรียนชุมนุมคณิตศาสตร์นักเรียนเหล่านี้เป็นเจ้าภาพที่มาร่วมประจำสัปดาห์นี้เพื่อร่วมกันทำบุญตักบาตรร่วมกันสร้างงานกุศล ให้งานบุญใหญ่นี้ประสบความสำเร็จด้วยดี นักเรียนม หนึ่ง ม หก ครับเจ้าภาพวันนี้ขอให้ช่วยม้วนเสื่อเลยนะครับนักเรียนม หนึ่ง ม หก เจ้าภาพวันนี้ครับม หนึ่ง ด้วยครับม หนึ่ง ตักบาตรเสร็จอย่าเพิ่งไปไหนมาร่วมกันม้วนเสื่อเก็บเสื่อเลยนะครับโต๊ะไหนก็ตามที่สาธุชนใส่บาตรเรียบร้อยแล้วพับโต๊ะเลยครับ เก้าอี้ด้านหน้าเก้าอี้พระคุณเจ้านักเรียนม หนึ่ง มาช่วยกันเก็บเลยครับนักเรียนทุกระดับชั้นเลยนะครับม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วันนี้ที่มาร่วมตักบาตรของทุกอย่างนำไปไว้ที่ใต้บันไดตึกใต้บันไดตึกยาวฝั่งห้องน้ำครับไปไว้ที่ใต้บันไดตึกยาวฝั่งห้องน้ำเลยครับ วันนี้ขอเชิญทุกคน ม้วนเสื่อให้เรียบร้อยเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้ยกเว้นเก้าอี้สีเขียวเก้าอี้เบาะสีเขียวนั้นเป็นของสำนักงานพิพิธภัณฑ์ตึกยาวขอให้นำไปไว้ในห้องสำนักงานพิพิธภัณฑ์ตึกยาวนะครับแล้วก็ฉากฉากเดี๋ยวค่อยมาเก็บไปไว้ที่หน้าห้องประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับนอกนั้นทุกอย่างครับนักเรียนเก้าอี้พลาสติกก็ตามนะครับเสื่อก็ตาม
ด่วนด่วนลูกด่วนครับ วิ่งครับ